นานานาคนคนคน
ประกาศว่าจะปั่นจักรยานไปบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีรวมระยะทาง ราว100 กว่ากิโลเมตร ขาด200ก็เป็น200ก็ยืมบัตรที่ไหน
จานนี้ค่ะ
นี่ครับ นี่ฮะครั้งหนึ่งที่เคยลงฮะตำนานเปรตกู้ช่วยวิเคราะห์เลย
ป้า ป้าให้เป๊ปปั่นเถอะ ฮะให้เป๊ปปั่น พักก่อนเถอะป้าขาไม่ดีอ่ะ
อ๋อตะคริว ฮะ ตะคริวกิน มันกระตุกอ่ะ
พ่อเดี๋ยวลูกขับให้นะ
โอ้ยเลยต้อง66หรอ
เป็นไรนะพ่อนะ
เดี๋ยวก่อนลูก
หนูยังไม่ง่วงเลย
ที่นี่เป็นที่พักริมทางเล็กๆที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น อาจารย์กู้ปั่นจักรยานมาถึงที่นี่ ประมาณ 5:00 เศษๆเมื่อวาน ออกจาก สระบุรีประมาณ 10 โมงเช้า รวมระยะทางที่ปั่นได้วันกับคืนหนึ่ง ประมาณ 260 270 หรือ 280 กิโลเมตร ถ้ารวมระยะทางของทั้ง2วัน ก็ประมาณ 350-360 กิโลเมตรซึ่งก็เท่ากับครึ่งทาง วันนี้อาจารย์กู้จะพักที่นี่ ก็น่าจะไปตื่นเอาบ่าย แล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อเป็นวันที่3วันนี้เบสซึ่งเป็นลูกคนที่3ของอาจารย์กู้ ไม่สบาย ตัวร้อนไข้ขึ้นตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว ทราบว่ายังนอนคลุมโปงอยู่เลย จะไปดูว่าอาการของเบสเป็นยังไงบ้าง เบส เป็นไงลูกได้ข่าวไม่สบาย โอ้หน้าแย่เลยดู นี่ตัวร้อนนะเนี่ยตอนนี้ อาการเป็นไงบ้าง
ปวดหัว
นี่มียากินอะไรหรือเปล่า กินแล้วเหรอฮะ แล้ววันนี้เบส ไหวเหรอ ตัวร้อนนะฮะอาจารย์
ตัวร้อน
ครับ
ผมเอายา
เบส ขนาดเพิ่งอาบน้ำยังตัวร้อนเลยฮะ
เขาบอกว่าปวดหัว ปวดหัวงั้นผมก็ ลกเอายาให้เขาทาน2 เม็ด
อาจารย์ไม่ห่วงลูกอ่ะผมว่าถ้าเกิดลูกอาจารย์เป็นไรไปผมก็ต้องมาปั่นแล้วอาจารย์จะเสียใจไม่เสียใจยิ่งกว่านี้เหรอ
ถ้าอะไรมันจะเกิดนะครับมันก็ต้องเกิดอะแต่เราพร้อมใจกันอะถ้าลูกผมเป็นอะไรไปผมคงจะหนักคงจะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
นี่อาจารย์ตั้งแต่มานี่อาจารย์ เกือบถอดใจมั้งเนอะ
ก็บอกกับลูกแล้วผมสู้อ่ะ ผมบอกคุณกบแล้วผมบอกผมสู้จะตายก็ตายอ่ะเพราะเราพูดไว้แล้วเราต้องทำได้
คือผมจริงๆผ่านๆมานี่ผมชักสงสัยนะอาจารย์ว่า นี่นะอาจารย์จะพิสูจน์อะไรกันแน่
พิสูจน์คือให้สังคมเขารู้ว่าผมก็มีใบปลิวเนี่ยมาแจกเนี่ย
ถึง20คนไหมฮะ
ว่า
ซึ่ง ไม่ใช่เป็นจำนวนที่เยอะนะฮะอาจารย์ ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับว่า สมมติว่าเป้าหมายหลักของอาจารย์คือจะปั่นเพื่อที่จะเนี่ย ทำให้เกิดกระแสหรือว่าได้แจกเอกสารมันต้องผมว่ามันต้องแจกเป็นพันเป็นหมื่นนะฮะทีนี้มันอย่างนี้มันเหมือนกับว่าปั่นไปเพื่อที่จะให้ถึงอย่างเดียวตอนนี้ มันเป็นอย่างนี้ว่ะอาจารย์
อ๋อไม่หรอไม่ได้อย่างนั้นคือเราพูดว่าถึงเราก็ต้องถึงนี่ข้อหนึ่งอะส่วนแจกเนี่ยเรามีเวลาเราจอดเราก็ต้องแจกคือผม
สิ่งที่อาจารย์ต้องการ
อยากให้สังคม ต้องการให้รับรู้ว่าลูกผมและตัวผมอะไม่ได้ทำการผิดร้ายแรงขนาดนั้นอะ ไม่ได้
มันไม่มีวิธีอื่นที่จะบอกนะฮะอาจารย์
ผมไม่รู้จะไปบอกกับใคร
อาจารย์ไม่กลัวว่าอาจารย์จะเป็นตัวตลกรอบสอง
ผมไม่กลัวหรอกเพราะคราวนี้ผมสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะ จะเป็นตลกหรือเป็นไงแล้วแต่เขาจะ
ไม่ทีนี้มันคือมันไม่ได้ตามที่อาจารย์ต้องการไงฮะอาจารย์ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมครับ
นั่นเอง ครับ
แล้วก็อาจารย์อุตส่าห์เอาลูก แล้วก็ตัวเองโอ้โหมา ทรมานทรกรรมสูญเสียเงินค่าใช้จ่ายสูญเสียเวลาแต่ว่ามันไม่ได้สิ่งที่อาจารย์ต้องการ
ครับ
อาจารย์เคยคิดแบบนี้มั้งไหมฮะ
ก็ยังไม่ได้คิดข้อนี้อะ คิดแต่เดินหน้าลูกเดียว
แล้ววันนี้อาจารย์จะตั้งใจจะปั่นถึงไหนครับเนี่ย
วันนี้ตั้งใจถึงอุดร
จากพลไปอุดรนี่
ครับ
พลไปขอนแก่น70โล
ครับ
ขอนแก่นอุดรอีก100กว่าโล
ครับ
เกือบ200โลนะอาจารย์ถึงแล้วฮะ
ครับ ถึงครับ
เพราะว่าอาจารย์มาวันที่3ร่างกายอาจารย์ก็ ทรุดลง
แต่ผมตั้งใจแล้วว่าถึงมันก็ต้องถึง
เพื่อที่จะให้ถึงคำชะโนดวันไหนฮะนี่วันจันทร์
ครับ
แล้วกลับไปกรุงเทพวันไหนฮะ
ก็ผมจะต้องให้ลูกกลับไปก่อนเพราะว่าเรียน
อาจารย์จะให้ลูกกลับวันไหนครับ
ก็กะวันจันทร์เนี่ยครับ
ทำไมอาจารย์ไม่ให้กลับวันนี้ครับเพราะอะไร
วันนี้เพราะว่าเรา
เพราะว่าถ้ากลับวันจันทร์กับกลับวันนี้ผมมองว่าไม่ต่างกันนะครับ
ยังไงเรามาถึงขั้นนี้แล้วกับลูกอ่ะขอให้ไปบูชาพระศรีสุโธให้ท่านรับทราบ ว่าเราตั้งใจมาโดยบริสุทธิ์ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคำชะโนดว่าผมไม่ได้ตามที่หนังสือพิมพ์ลงว่าผมไปลบหลู่อะไรต่ออะไรเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์
ครับ
ผมตั้งใจจะอยู่กับอาจารย์จนถึง คือจะช่วยเหลืออาจารย์จนกลับถึงกรุงเทพ
ครับ
วันนี้อาจารย์ปั่นอีกวันหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้ว เย็นนี้อาจจะกินข้าวเย็นเสร็จ เราทุกคน ขึ้นรถเราตีไปคำชะโนดเลย นะเพื่อให้เด็กๆถึง
ครับ
ตามความตั้งใจของอาจารย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ไปกราบไหว้บูชาพระหรือว่าได้อะไรก็ตามนะฮะ เสร็จแล้วผมว่าก็คือให้ ก็พาเด็กกลับไปเถอะเพราะว่าเด็กจะได้ไม่ขาดโรงเรียนเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วถ้าอาจารย์เป็นห่วงเรื่องที่ว่า อาจารย์จะต้องปั่นให้ครบเส้นทางตามสัจจะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ปั่นชดขากลับก็ได้หรือไม่ผมว่ามันมีเหตุผลพอแล้วอาจารย์ถึงตอนนี้คือคนเราสมมุติว่าถ้ามันไม่ไหวเราได้ทำถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วได้ทำจริงนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องพิสูจน์กับใครแล้วแค่นี้มันพิสูจน์แล้ว
ครับ
อาจารย์นึกออกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าลูกอาจารย์ไม่สบาย2 คนแล้วหลานอีก1ไม่สบาย
ครับ
ไม่สบายแล้วไม่ได้หาหมอนี่อาจารย์ แล้วมันต้องการการพักผ่อนนะนี่ยิ่งไปในวันนี้จะยิ่งทรุดนะฮะ
ก็อย่างนี้ได้ไหมฮะยังไงก็ขอให้ไปปั่นถึงขอนแก่นก่อน พอถึงขอนแก่นแล้วก็นั่งรถไปอุดร ผมอยากจะเข้าไปตอนกลางคืนนะจะได้ชี้แจงให้ลูกว่าเนี่ยพ่อมาทำเรื่องเปรตเนี่ยตอนนี้คือตอนเปรตตอนนี้ตอนสัมภเวสีตอนเนี้ย ใช้คนประมาณ30คนลูกก็จะได้รู้ว่าอะไรต่ออะไรจะได้กระจัดกระแจงเพื่อนฝูงไปถามแล้วก็
โอเคเอาเลยอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ปั่น
ครับ
ไปถึงขอนแก่น
ครับ
ผมไปรออาจารย์ที่ขอนแก่น
ครับ
แล้ว จากขอนแก่นเดี๋ยวเราขึ้นรถกันไปเลย
ไปคำชะโนดครับ
ตีไปเลยฮะอาจารย์เป้าหมายอาจารย์ต้องการไปให้ถึง แล้วเราไปทำตรงนั้นให้ลุล่วง
ครับ
นะครับให้ลูกได้เห็นแล้วผมสงสารลูกอาจารย์ฮะจริงๆ
ครับ
ผมเป็นห่วงเพราะว่าพอมันไม่สบายนะอาจารย์เงินทองอาจารย์ต้องเสียอีกรักษาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้อาจารย์ก็ล่อยหลอมากแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นะฮะ นี่ผมพูดแบบคนที่ยืนข้างอาจารย์จริงนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์อย่าหาว่าผมเปลี่ยนแปลงไอ้ความตั้งใจของอาจารย์เลยนะฮะ
ครับเข้าใจฮะ ครับผมก็ดีอะครับว่ามันก็มีความรู้อีกด้านหนึ่งที่คุณแจ็คให้ความนึกคิดมาอย่างที่ผมเอาลูกมาทรมานเนี่ยผมก็ผิดละตอนนี้ลูกมันพร้อมใจอ่ะมันไม่ยอมเลยอ่ะเราเคยตกทุกข์มาถึง ร่วม3 ปีเนี่ยเราอยู่กันมา อย่าคิดว่าผมเอาลูกมาทรมานลูกไม่ยอมจริงๆเพราะกอดขาพ่อข้างหนึ่งบอสเบนกอดนะเราก็ ตัดสินใจปรึกษาลูกลูกบอกยินดีพร้อมที่จะมากับพ่อตลอดเส้นทาง เดี๋ยวประชาชนไม่ทราบว่าผมเอาลูกมาทรมานหรือมาเรียกร้องสิทธิ์ผมก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ต้องการสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน
ตอนนี้เป็นไงบ้างเบส
อ๋อดีครับหายปวดหัว
หายปวดหัวแล้วเบนซ์นะลูก
หายแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้อยากไปโรงเรียนหรือยังเบนซ์
อยากแล้วเพราะมีงานเยอะต้องส่งครู
แล้วถ้าวันจันทร์หนูต้องขาดโรงเรียนนี่ก็หมายความว่า คุณครูก็จะไม่รู้ว่าหนูไปไหนทำไมถึงขาดเรียน มีเพื่อนๆรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลย แล้วถ้าขาดเรียนแล้วครูถามเพื่อนถามจะบอกเพื่อนว่าไง
ปั่นจักรยานอุดร
แล้วถ้าเขาถามว่ามาทำไมปั่นทำไมหนูจะตอบเขาว่าไงลูก
ปั่นมาช่วยพ่อให้คนเขามองพ่อในแง่ดี
แล้วคิดว่าทำได้ ทำได้ เดี๋ยววันนี้เราถึงคำชะโนด แล้วอาจะพาหนูกลับบ้านไปไม่ให้ขาดเรียน
ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้
เด็กๆที่บริสุทธิ์เหล่านี้ไม่ได้มีส่วนร่วมสมคบคิดในวิดีโอลวงโลกแต่อย่างใด แต่พวกเขาก็ต้องรับกรรมที่ตัวเองไม่ได้ก่ออย่างเจ็บปวดและบอบช้ำไม่แพ้ผู้เป็นบิดา แม้เวลาจะผ่านไป2 ปี พวกเขาก็ยังคงถูกลากเข้ามาลำบากลำบนในวังวนของเรื่องเดิมๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่เพียงเพราะความเป็นลูก หรือเพราะพวกเขารักพ่อของพวกเขา แต่เหตุผลที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดก็ตาม พวกเขาก็ยังมีพ่อที่เป็นคนลวงโลกอยู่วันยังค่ำนั่นเอง
อาจารย์ผมว่าเดี๋ยวเราหลบฝนในนี้นิดนึงนะครับ สถานที่จริงเลยฮะสัมภเวสีเดินหายอ่ะเดินเนี่ยเดินจากเนี่ยฮะ แต่ไอ้ภาพหายนี่เขาทำยังไงผมไม่รู้